เสื้อยืดขวด PET นะครับ เปลี่ยนขวดพลาสติกรีไซเคิลให้กลายเป็นเสื้อ ทั้งนี้นะครับ เสื้อจากขวดพลาสติกรีไซเคิลเคลือบนะครับ นวัตกรรมที่ช่วยโลกจัดการเปลี่ยนขยะรีไซเคิลนะครับ จนได้เป็นเนื้อผ้าใส่นุ่มสบายนะครับ เส้นใยวัตถุดิบที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยเส้นใยโพลีเอสเตอร์ที่ผลิตจากกระบวนการรีไซเคิลนั้นนะครับ ขวดพลาสติกออกมาเป็นคอลเลกชันเสื้อผ้าที่สวมใส่สีสันสดใสนะครับ ใส่ได้ทุกโอกาสนะครับสำหรับขวดพลาสติก 8 ขวดนะครับถึง 12 ขวด สามารถรีไซเคิลเส้นใยโพลีเอสเตอร์นำมาตัดเย็บเป็นเสื้อยืดได้ 1 ตัวนะครับ เสื้อยืดจากขวดพลาสติกเพื่อรณรงค์นะครับเรื่องการนำวัสดุเหลือใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ ท่านใดที่สนใจเสื้อยืดกับทางเราเนี่ยครับบริษัทที่รับผลิตเสื้อยืด DTG ด้วยนะครับเสื้อยืดจากขวดพลาสติกอันดับหนึ่งเรื่องคุณภาพและการส่งมอบ การันตีด้วยประสบการณ์และผลงานมากกว่า 30 ปี อยากได้เสื้อองค์กรเสื้อบริษัทเสื้อเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และเรามีความเชี่ยวชาญในเฉพาะการสกรีนเสื้อผ่านเครื่อง DTG นะครับซึ่งมีทีมงานมืออาชีพพร้อมให้คำปรึกษา ส่งสินค้าเร็วนะครับและบริการหลังการขายที่ยอดเยี่ยมนะครับ